ชวนซื้อบ้านราคา 2,160,000 บาทนะคะ แต่ขายให้เพียง 1,833,750 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ AIA ให้ผ่อนค่ะ งวดหนึ่ง 122,250 บาทนะคะ ตกเดือนหนึ่งแค่ 1187.50 เท่านั้นเองค่ะ ปกตินะคะ ถ้าคุณลูกค้าผ่อนบ้านกับธนาคาร ก็จะต้องหาค่าเช่าหรือหาดอกเบี้ยไปจ่ายธนาคารนะคะ แต่ของ AIA ค่ะดีมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าผ่อนกับเขาครบ 24 เดือนหรือ 2 ปีนะคะ AIA ก็จะคืนค่าเช่าให้ทุกปีเลยนะคะ ปีละ 15,000 15,000 ค่ะ จนถึงคุณลูกค้าอายุ 63 ค่ะ คืนเงินก้อนให้ 1,815,000 บาทนะคะ รวมทั้งรายการนะคะ เงินครบสัญญานะคะ แล้วก็เงินที่คืน 15,000 แล้วอยู่ที่ 2,160,000 บาทค่ะ รวมเงินในโครงการตลอดสัญญาก็คือ 144% นะคะ แถมเบี้ยประกันก็เอาไปหักลดหย่อนภาษีได้ด้วยค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ ถ้ามีเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับคนที่ทำประกันใช่ไหมคะ บริษัท AIA ค่ะ ก็จะเอาเงินนะคะ ตามปีที่คุณลูกค้าได้รับนะคะ คืนให้กับครอบครัว คือผู้รับผลประโยชน์ในกรมธรรม์นะคะ อย่างเช่นอายุ 39-50 ปี จะคืนเงินให้เลย 1,500,000 บาทนะคะ แล้ว 51 ปีขึ้นไปก็จะคืนเพิ่มให้เป็น 1,725,000 นะคะ อายุ 57 ก็เป็น 2,025,000 ค่ะ อายุ 60 ก็ 2,025,000 นะคะ จนถึงอายุ 63 ก็คืน 2,025,000 เช่นกันนะคะ ก็เป็นเงินที่บริษัทการันตีให้แน่นอนว่าตลอดโครงการนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ได้คืนตามนี้แน่นอนนะคะ หรือฉุกเฉินค่ะ ต้องการใช้เงินล่วงหน้าก็สามารถถอนได้จาก AIA iService Application เงินเข้าบัญชีธนาคารภายใน 3 วันนะคะ ใช้แค่รหัส OTP จากมือถือเท่านั้นไม่ต้องแนบเอกสารใดๆเลยนะคะ อย่างเช่นอายุ 50 จะใช้เงินสักล้านหนึ่งก็เอาออกไปได้ แต่มีค่าธรรมเนียมในการถอนเนาะ เพราะว่าเงินในกรมธรรม์ประกันชีวิตคือต้องการให้ลูกค้าเก็บยาวๆค่ะ เอาไว้ใช้ระยะยาวนะคะ หรือคุณลูกค้าอยากจะเปลี่ยนสัญญาค่ะ จ่ายไม่ถึง 15 งวด ก็ได้เช่นกัน อย่างสมมุติว่าจ่ายไปอายุ 50 ไม่จ่ายแล้วนะคะ ก็มารับเงิน 150,000 คืนตอนอายุ 63 ค่ะ แล้วระหว่างที่เปลี่ยนสัญญา AIA ก็ให้เงินก้อนไปก่อนเลย 85,500 บาทค่ะ ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะยืดหยุ่นนะคะ เพราะปกติคุณลูกค้าซื้อบ้านเนี่ยค่ะ คุณลูกค้าจะแบ่งบ้านไปสักบางส่วน เพื่อที่จะไปเอาเงินออกมาใช้สักแสนสองแสนก็ทำไม่ได้ แต่ของ AIA ทำได้นะคะ ถ้าคุณลูกค้าต้องการใช้เงินด่วน คุณลูกค้าก็เข้ามาที่ AIA ประมาณก่อนเที่ยงค่ะ คุณลูกค้าก็สามารถเอาเช็คเงินสดไปแลกกับธนาคารทหารไทยตรงสุรวงศ์ได้เลยณวันนั้นนะคะ ก็ค่อนข้างจะสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ สามารถที่จะจ่ายจนครบ 15 งวด หรือเปลี่ยนสัญญาก็ได้เช่นกันนะคะ อย่างเช่นถ้าคุณลูกค้าจ่ายถึงอายุประมาณ 46 แล้วก็ไม่จ่ายต่อนะคะ ก็ได้รับความคุ้มครองและก็เงินนะคะ 1,99,500 บาท มารับเงิน 1,99,500 บาทคืนตอนอายุ 63 นะคะ อายุ 46 ก็จ่ายเบี้ยไปประมาณ 7 ครั้งนะคะ 7 งวดค่ะ งวดละ 122,250 บาท คูณ 7 งวด ก็เท่ากับคุณลูกค้าจ่ายเบี้ยไปเพียง 855,750 บาทเท่านั้นเองนะคะ แม้ชำระเบี้ยไปแค่ 7 งวด ก็กำไรทันทีนะคะ 243,750 บาทค่ะ แล้วคุณลูกค้าก็ยังได้รับเงินคืนนะคะ ปีละ 15,000 15,000 ไปอีก 7 งวดก็คืออายุ 46 7 งวดใช่ไหมคะ บวกเงิน 7 งวดที่ได้รับคืนไปแล้วนะคะ รวมกับเงินปีละ 15,000 อีก 7 งวดก็คือ 105,000 บาท รวมกับมูลค่าที่คุณลูกค้าหยุดจ่ายตอนอายุ 46 นะคะ ที่ได้กำไรทันที 243,750 บาท ก็เท่ากับว่ากรมธรรม์นี้ก็กำไรทันที 48,750 บาท อันนี้ยังไม่ได้รวมภาษีที่คุณลูกค้าลดหย่อนได้ตามฐานภาษีของตนเองอีกด้วยนะคะ เช่น ถ้าฐานภาษีของคุณลูกค้า 20% นะคะ เงินลดหย่อนตลอดสัญญาคืนกลับมาตั้ง 300,000 เลยนะคะ ก็ถือว่า ได้ทั้ง เงินคืนนะคะ ได้ทั้งการันตีเงินต้นค่ะ แล้ว ตอนอายุ 63 นะคะ ก็ได้เงินก้อนโตคืนมาอีกก้อนหนึ่ง ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ การออมเงินกับกรมธรรม์ประกันชีวิตแบบนี้นะคะ เช่น ถ้าฐานภาษีของคุณลูกค้า 20% นะคะ เงินลดหย่อนตลอดสัญญาคืนกลับมาตั้ง 300,000 เลยนะคะ ก็ถือว่า ได้ทั้ง เงินคืนนะคะ ได้ทั้งการันตีเงินต้นค่ะ แล้ว ตอนอายุ 63 นะคะ ก็ได้เงินก้อนโตคืนมาอีกก้อนหนึ่ง ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ การออมเงินกับกรมธรรม์ประกันชีวิตแบบนี้นะคะ ชาย 39 ก็เริ่มต้นที่ 122,250 บาทเช่นกันนะคะ เลือกความคุ้มครอง ที่ 1,500,000 บาทค่ะ ชายวัย 5 ขวบนะคะ ก็จะลดลงมาเหลือ 120,750 บาทค่ะ ก็จะถูกกว่าหน่อยนึงนะคะ ส่วนเงินคืนนะคะ เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเป็นเด็กเนี่ยตัวมูลค่าก็อาจจะเยอะกว่าผู้ใหญ่หน่อยนึงนะคะ แต่โดยรวมๆก็คือหลักการก็จะเท่าๆกันเห็นไหมคะ อายุ 29 ปีเนี่ยค่ะ ลูกก็มีเงินก้อนโตแล้วนะคะ รวมทั้งหมดก็คือ 2,160,000 บาทค่ะ ของลูกชายวัย 5 ขวบนะคะ เฮงเฮงรวยรวย สุขสมหวังในทุกสิ่ง ไม่เจ็บ ไม่จน ไม่ไข้ สุขกายสุขใจ นะคะ ทุกๆท่าน
I put on for my city, you know I always. I put on for my city, you know I.